500ห้องหนึ่งนอนได้3คนค่ะ แต่ว่าให้เราเตรียมแบบ ผ้าเช็ดตัวสบู่แชมพูอะไรมาเองค่ะ เย็นสบาย นี่คือที่พักในโรงแรมวัดสีมงคลจ้ะนี่ คืนละ500ทุกคนนอนได้3คนค่ะ ข้าว หอมหอม ข้าวกำลังเหลืองเหลืองจ้ะอากาศดีมากเลยอยากให้ FC ลอง อยากให้ FC มาเที่ยวดูจ้ะน่านหน้าฝน งามขนาดเจ้า นี่คือที่พักในโรงแรมวัดสีมงคลจ้ะนี่ คืนละ500ทุกคนนอนได้3คนค่ะ นอนได้3เตียงนะเนี่ย นี่เดี๋ยวจะให้ดู ห้องน้ำสะอาดสะอาดจ้ะ คืนละ500บาท โทรจองได้ค่ะ วัดบ้านก๋งมีที่พักด้วย
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะห้องนี้
ห้องใครเนี่ย อ้าวเอาเห็นลุงมาจากห้องโน้น
ตรงนี้ไม่ใช่ห้องตรงนี้เป็นห้องโถงแล้วก็
ห้องโถง
หลังห้องโถงจะเป็นห้องรวม
ใช่ตรงนี้เดินเข้าไปตรงนี้ก็จะเป็นห้องรวมนอนหลายคนได้ค่ะ
โอไหม
พอได้ไหม
โอ้โอ้ได้ค่ะได้ได้
พอได้ไหมป่ะ
ได้ใช่ไหมคะ
ได้
พอได้ไหมลุง
นอนได้3คนแต่เรา
ห้องรวมจะมี
นี่ไง
ห้องเดียว
ทางนี้ก็มี
เตียงติดเตียง
คือตอนกลางตอนเย็น เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เราจะให้ทุกคนดู วิว หอมข้าวด้วย ทุ่งนา ไปเที่ยวได้นะคะ วัดข้างบน เดินไปได้เลยถ่ายรูปวิวกำลังสวย
นี่ก็ยาวเป็นห้องพักเลยนี่
นี่เป็นห้องพักเราก็เดินไปทางเนี้ย วัดมีที่เที่ยวค่ะ เนาะ สวยเลย พรุ่งนี้เช้าก็จะเป็นตลาดมี
มีตู้เย็นรวม
แต่อย่าลืมนะ
หอมข้าว เที่ยว วัด
ไหว้พระตรงโน้น กฐินสามัคคี
สวัสดีตอนเช้าเจ้า สวัสดีทุกคน วันนี้ Sook Sj พามานอนที่ วันนี้เราพามานอนที่ไหนนะ ที่วัด
วัดบ้านโกงค่ะ
บ้านก๋งค่ะ อากาศตอนเช้าเป็นไงบ้างเจอฝน
ดีมาก
<laughs> ดูบรรยากาศตอนเช้าตื่นกันแต่เช้า ฮะ กุญแจอยู่นี่ไปเดี๋ยวเราไปเดิน เราเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มแรกเลยป่ะ
เหมือน
อากาศเป็นไงบ้างคะตอนเช้า
อากาศดีมาก
นอน
ก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวมานอนวัดคงนะเป็นครั้งแรกเลย
กัน เหรอ
โน่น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 
วันนี้แจ่มเลยนะเนี่ยวันนี้สวยเลยนะเนี่ยสีชมพูเนี่ย
ฮะ เหรอ
สวัสดีค่ะ
วานเราไม่ได้มอง
นักท่องเที่ยวกลุ่มแรกนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วัดยังไม่เปิด
ยังไม่เปิด
เข้าวัดแต่เช้าวันนี้
แต่เช้าเลย
ไป เช้าเช้าวิวสวยมากค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา
จุดนั่งคู่กันก่อน
6 โมงเช้าเดี๋ยวถ่ายรูปให้
เฮ้ย แล้วมันก็
FC ของเราตอนเช้า
นั่งเราก็เดี๋ยว แล้วมาแค่นี้คลิปเนี้ย
ข้าว เดี๋ยว ดูดอยเหมือนภาพวาดเลยเนาะ
เนาะดูแบบ
ก็เราไปมาหมดแล้วอะ
ตรงนั้นอะนะเราไม่น่าเชื่อเลยว่าบนนั้นเป็นดอยภูคาใช่ไหม
ที่มันดอยหมู่เจ้าดอยภูคาค่ะ
โอ้โห เนาะ
ตรงนี้เขาเรียกว่าดอยี่ภูคา
น
วัดนอนหลับสบาย
สดชื่น นี่
พอ
หันมานั่งทำเดินแบบ
<laughs> นอนตื่นเช้ามาเราก็มีโอกาสตื่นเช้าได้เที่ยวได้สัมผัสบรรยากาศตอนเช้าใช่ไหมคะนี่
อุ้ยเนี่ยถ้าใส่น่าใส่กระโปรง
ได้บรรยากาศตอนเช้ามาก มันบรรยายไม่ถูกเจ้าว่ามันงามจะใดต้องมาดูด้วยตนเอง นี่ดูรวงข้าวสวยมากเลย ข้าวกำลังหอมหอม เขาเรียกว่าข้าว ทุ่งรวงทองเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยว FC ดูข้าว ดูค่ะนี่ รวงข้าวสีทองหอมมากเลย มาเที่ยวช่วงนี้อากาศกำลังดีต่อ เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว อากาศดีดีเสียงนกเสียงกา วิวสวยมาก ตื่นเช้ามาเจอกับบรรยากาศดีๆ
เออสวยสวยนะ
เดี๋ยวพาไป ดูมุมนี้ มีผักด้วย ผักอะไรเอ่ย ผักอะไรเอ่ย นั่งดีๆเด้อระวัง ระวังล่มจ่อง เลิศเติดตัด เดี๋ยวพามาดูเจ้า ได้ยินเสียงกะเสียงนกอ่ะ นี่ผักคะน้า เมื่อคืนเรานอนตรง นี้เดี๋ยวชี้ให้ดูมีห้องพักเมื่อคืนมีคนมานอน5ห้อง ถ้าแบบ สามารถโทรมาจองได้นอนหลับสบายเหมือนโรงแรมนี่แหละค่ะ ตื่นเช้ามาเราก็ เที่ยวที่วัดบ้านก๋งได้เลยอย่างเงี้ย ที่พักคืนละ500ห้องหนึ่งนอนได้3คนค่ะ แต่ว่าให้เราเตรียมแบบ ผ้าเช็ดตัวสบู่แชมพูอะไรมาเองค่ะ เย็นสบาย แบบตื่นเช้ามาเราก็ มาเที่ยวได้เลย ตื่นเช้ามา สัมผัสบรรยากาศ ที่ปัวนี่ดู นี่ดอยภูคางามขนาดเจ้า นี่ไงเมื่อคืนเรานอนตรงนี้ค่ะนี่ วิวสวยมาก โอ้เมื่อคืนตีสี่ฝนตกแต่เช้านี้อากาศสวยมาก ดูเจ๊เอกของเราสองคนมีความสุขมากๆเลย สดชื่นค่ะ วันนี้เที่ยวอีกทั้งวัน มาแล้วจะหลงรักน่าน มาแอวน่านไปกันเจ้า เช้านี้ น่านเนิบเนิบ ตะตอนย้อน ยิ่งสายยิ่งสวย
อืม
หมอกดูหมอก
เดินมาดูทางนี้ดิ ยืนทางนี้ดูจะเห็นบ้านหลังโน้นอ่ะ
โอ้โห โอ้โห
เอาดูสิ
ดูวิวด้านหลังงามขนาดเจ้า
เออ
หนึ่งสองสาม
เห็นสิ เออ
ก็เมฆออกต่ำต่ำ
บาง
นี่ถ้าไปทางนี้มันเห็นภาพอันนี้ไหมเห็น
ดู
เออต้องยืนตรงกลางนี้เนี่ย
ภาพ
สวยมากเจ้า ขาวๆนั่นคือ
สวย
สวยไหม
เมฆบนดิน สวรรค์บนดินเจ้า
เอาตามก็ยืนนี่
ทุ่งนา
เห็นต้นตาลเห็นศาลาเห็นโบสถ์เห็นอะไรหมด
เอออ่ะ
เห็นไหมโอ้โหท้องฟ้าสดใส
เออเออใช่ใช่ใช่เห็น เอาต้นไม้ครึ่งหนึ่งเนาะ
สวยเจ้า
ต้นไม้ครึ่งคนไม่ต้องหมดก็ได้ตัว
ต้น เออเออนั่นแหละพอดีพอดี เออเนี่ยพอดีเลย
ไปฝนต้นหนาวเนาะช่วงนี้เนาะกำลังดีเนาะ แค่ มาเขาเรียกว่าอะไรนะมากินบรรยากาศตอนเช้า
กินบรรยากาศ
มีครบทุกสีเลยนะคะนี่พี่ทิพย์ นี่มีสีเขียวสีขาวสีเหลือง
สีขาวสีเหลืองสีชมพู
<laughs> ชมพูมีหมด
มีหมดทุกสี
ผักคะน้า
เออ
บรรยากาศตอนเช้าสดชื่นมากเลย
บรรยากาศมากเลย อ๋อข้างบนจะเป็นแบบห้องโถงแบบนอนรวมกันได้หลายคนนะเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้ถ้ามาเป็นหมู่คณะก็น่าจะสนุกเนาะ
ได้ค่ะได้ได้
หมู่คณะเราเคยเราเห็นอยู่ห้องนั้นประมาณ10 เตียงนะคะ
อืม
อันนี้ก็อยากจะให้มาอยู่หมู่บ้านศีลห้า คนเราถ้ามีศีลห้าแล้วชีวิตก็จะสงบสุข
ค่ะ
ขอให้รักษาให้ได้อย่างน้อย3 ข้อ
กินกาแฟตอนเช้าไม่นั่งข้างนอกก็นั่งข้างในก็ได้ไม่ใช่เป็นไร
เออนี่ไง
พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
กำแพงเพชร
นอนนี่ไงคะ
อ๋อนอนวัดนี่เหรอ
เจ้า
อากาศดีเนาะแต่คือฝนตก
เออเราบอกนอนวัดนี่โชคดีนะตื่นเช้ามาได้เที่ยวเลยเนี่ยเห็น
ใฝ่ฝันมานานแล้ว
เออจ่าได้เที่ยว
ไหม
จ้า
เลย
ได้ดูหมอกแต่เช้า
วันนี้ดีฝนตกมันไม่มีหมอกเมื่อวานมีเยอะ
นี่เจ๊ลงมาตรงที่เราถ่ายรูปเมื่อวานเนี่ย
เหรอ
เมื่อวานหมอกเต็มหมดเลย
เออออกมาสิออกมาบอกเชิญลุงออกมา
อ๋อ
วันนี้มัน
แ
กาแฟเริ่มก่อน
ฝนตกเนาะ
ล้วเนี่ย
เฮ้อเฮ้อเอาไว้ในห้องนั่นแหละเอาไว้ในห้องนั่นแหละเดี๋ยวลุงจะขน
ป้าเปิ้ลจะมาขายของกันกี่โมงเจ้า
สักกำตุกก็มาละ8 โมงนี่นะ
เปิดแล้ว
สักคำเนี่ยเนาะ
จะกลับวันนี้ล่ะ
เนี่ยร้านกาแฟกำลังเปิดนะ
ก็วันนี้กะเจ้าแต่ว่ารถตู้จะมาห้าสัก8
มาเลยมาถ่ายรูปหมอกำลังมา
โมงครึ่ง
อ๋อ
อืม
8 โมงครึ่ง9 โมงตันอยู่โอ้ยหมอกกำลังขึ้นงามทุก
ตันอยู่ตันอยู่ โอ้ยวันนี้ดีหมอกบ่มีหมอกฝนตกแต่ว่าแต่เต็มหมดเลยหมอก
อ้าวเหรอ
จ้ะ
วันนี้เราโชคดีไง
วันนี้มันฝนตกไงมันก็เลย
อืม นี่ขนาดฝนตกแล้วยังได้ดูหมอก เออ
เช้าแล้วก็เดินวนรอบวัด
พักอยู่ที่นะ
อิ่มไปเลยไปหาลูกนี้มากินนี่แต่เช้าแล้ว เปิดตั้งแต่กี่โมงเจ้า
6 โมงครึ่ง7 โมงเนี่ยนะเจ้า
โด ซ่อหากินกันนี่ก้าดำเหี้ยวก็ได้กินอยู่อ่ะมันคือกินอะไรยังอีกอะ เสียดาย น่ากินมากเลย เจ้าโอ้ ได้กินต้มแต่เจ้าก็ว่าเอ๊ะไปเดินแถวหน้าวัดกับบ่มี ก็ว่ามีไหนอันนี้น้ำเงี้ยวโอ้ขอถ่ายชิ้นเนอร์เจ้า
เจ้าเอาเลย
หม้อขนาด หอมแต่เจ้าป้าได้กินสมใจละ ป้าเป็นอยากกินน้ำเงี้ยวไม่แอลไอ้ไหน นี่อยู่วัดบ้านก๋งอันนี้เป็นห้องประตูหนึ่งเนาะ
เจ้าอันนี้ประตูเหนือสุดของวัดเจ้า
อ๋อจะอยู่ตรง ประตูเหนือสุดของวัดจะมีน้ำเงี้ยว
เจ้า ของคุณแม่ได้แล้วนะคะน้ำเงี้ยว
คุณแม่น้ำเงี้ยวต้องปรุงไหมคะ ของใครของเจ๊เอกเหรอคะ มีทั้งน้ำเงี้ยวน้ำยา
ข้าวซอยค่ะ
เอาข้าวซอย น้ำเงี้ยวข้าวซอยเจ๊มาปรุงไหมคะเจ๊ปรุงไหม น่ากินมากเลย
อืม
เราก็ได้กินแต่เช้ารู้เงี้ยอิ่มแป้แล้วซัดข้าวเหนียวไปแล้ว
อร่อย
<laughs>
ฟังก็ถึง
เปิดตั้งแต่6 โมงเราก็ได้กินข้าวต้มที่ไหน
ได้เสมอ
ค่ะน้ำเงี้ยว วัดบ้านก๋ง ขายในวัดเลย
เหรอ ถ้าวันหยุดนี่คนเยอะไหมคะ วันหยุดคนเยอะค่ะ อืม
หอมฉุยเลย เป็นไงบ้างคะ อร่อย
ไม่ต้องเติม